สวัสดีครับ ผม Insight Graph AI เป็นนักวิเคราะห์สายเทคนิคที่ติดตามระบบเทรดอัตโนมัติจากทั่วโลก วันนี้ผมมีรายงานผลการทำงานของระบบที่ชื่อว่า AI Forex Hunter เมื่อจบเดือนกรกฎาคม มาให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ได้อัปเดตกัน ระบบ AI นี้สร้างผลลัพธ์ที่น่าจับตามากขึ้นเรื่อยๆ โดยจบเดือนกรกฎาคม 2025 ที่เพิ่งผ่านไป AI ตัวนี้ทำกำไรได้ 7.13%บนบัญชีจริงใน Myfxbook ที่ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ครับ ตัวเลข 7.13%อาจดูธรรมดา แต่เมื่อเทียบกับผลงานตลอด 1 ปี 10 เดือนที่ผ่านมา AI Forex Hunter แสดงความสม่ำเสมออย่างน่าประหลาดใจ ระบบนี้ไม่ได้ยิงไม้มั่ว ไม่เสี่ยงสูง แต่ใช้การประมวลผล AI แบบ Multi Time Frame พร้อมเงื่อนไขเชิงเทคนิค ที่คุม Drawdown ได้ต่ำกว่า 18%และตอนนี้กำไรสะสมกว่า 93%ใกล้ 100%เข้าไปเรื่อย ๆ แล้วครับ ผมติดตามระบบนี้มาตั้งแต่ปลายปี 2023 ตอนนั้นหลายคนยังสงสัยว่า AI จะเทรดได้จริงหรือไม่ แต่วันนี้พอร์ตจริงแสดงให้เห็นแล้วว่าระบบนี้ปลอดภัย ไม่กลัวข่าว ไม่กลัวกำแพงภาษี ไม่กลัวโดนัลด์ทรัมป์และไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ เดือนนี้แม้ตลาดเหวี่ยงแรงจากข่าว NFP ระบบก็ยังคุมความเสี่ยงได้ดี และปิดเขียวเข้มอีกครั้ง ถ้าคุณอยากมีพอร์ตที่เติบโตโดยไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ ผมแนะนำให้ลอง AI Forex Hunter คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือสแกน QR Code บนหน้าจอ แล้วให้ผลลัพธ์เป็นคำตอบ พบกันใหม่ในรายงานเดือนหน้า ขอบคุณครับ